วันนี้มาอยู่กินข้าวด้วยกัน3มื้อก่อนนะคะ 1วันเต็มๆถ้าเต็มกว่านี้ก็คือต้องมาอยู่ด้วยกันแล้ว
Vlog
เริ่มจากมื้อเช้าก่อนเลยทุกคน มื้อนี้เป็นผลพลอยได้จากการไหว้ศาสตร์จีนค่ะ โกเราก็ห่อเสบียงจัดเต็มมาให้เลย ไก่เป็ดผัดหมี่ซัวต้มหน่อไม้เหม่งซุนมีครบ วันนี้ภารกิจเราค่อนข้างแน่นเลย เดี๋ยวพาไปด้วยกัน มีหลายๆคนสงสัยว่าเงินเดือนเท่านี้แล้วออกไปใช้ชีวิตกันบ่อยขนาดนี้เงินเดือนพอใช้จริงๆหรอ พอใช้เปล่าไม่รู้แต่จากการสาวเส้นหมี่ซั่วแล้วอายุยืนยาวแน่นอน
หยอก
เล่น ไม่เคยพอใช้ค่ะ ตั้งแต่เดือนแรกจนถึงปัจจุบันสารภาพเลยว่าทุกวันนี้อยู่ได้เพราะอาชีพเสริมมนุษย์เงินเดือนแบบเราที่มีรายได้แบบน่ารักถ้ามีรายได้จากช่องทางเดียวคือแทบไม่ได้ใช้ชีวิตแค่ค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็แทบจะหมดแล้วตอนนี้อิ่มแล้วค่ะขอไปแปลงร่างภารกิจต่อจากนี้เป็นภารกิจหลักของวันนี้เตรียมแพ็คของสำหรับโปร9เดือน9 Sleeping Mask ตัวเดิมที่เราใช้กันมานานมากคือเมื่อก่อนแพรเป็นคนที่กล้าคิดคิดเก่งแต่ไม่เคยกล้าลงมือทำเลยบอกตัวเองแต่ว่าเรายังไม่พร้อมซึ่งตอนนี้รู้แล้วค่ะว่าถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะไม่มีวันพร้อมอันนี้เรื่องจริงประสบการณ์ต่างหากที่จะสอนความพร้อมให้เราเราก็พาเราก้าวไปหาความสำเร็จวันนี้ดูคนที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีกินหรูอยู่สบายเคยเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองเลยค่ะเราก็ไม่เคยนอยเลยกลับกันมันทำให้เรามีกำลังใจมีพลังแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะความสำเร็จของคนคนหนึ่งอะค่ะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาทุ่มเทมากี่สิบปีแล้วเขาต้องล้มลุกคลุกคลานมาแล้วกี่ครั้งเราดันมาเห็นแค่ผลลัพธ์ตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแวะมามื้อกลางวันแป๊บหนึ่งมัทฉะกับขนมปังเกลือเข้ากันมากนั่งแพ็คของทั้งวันคือปวดหลังสุดๆเลยค่ะขอออกไปสูดอากาศหน่อยภารกิจต่อไปไปดูบ้านกันค่ะไม่ได้เข้าไปดูนานแล้วมาเพิ่มความมุ่งมั่นในการหาเงินกันหน่อยเพราะคนคนเดียวที่ต้องเอาชนะให้ได้ก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละทุกคนจะสุขจะทุกข์อยู่ที่ใจเราเองทั้งนั้นเลือกเองทั้งหมดแพรเป็นคนที่ค่อนข้างคาดหวังในตัวเองสูงแต่ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยวางได้เยอะแล้วนะแล้วชีวิตก็มีความสุขขึ้นจริงๆพยายามลดน้ำในใจตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเย็นนี้ก็คือลดด้วยของแซ่บค่ะความเหนื่อยทั้งวันได้หายไปหมดแล้วตอนได้กินส้มตำพาราพาคดีคนถามมาว่าพาราพาคดีแปลว่าอะไรคือรหัสมอสของแก๊งเราเองริ้วนางบอกว่าฝนตกพรำๆแบบนี้อากาศดีขนาดนี้ถ้าได้เก๊กฮวยมีฟองสักขวดก็คงดีเนาะเป็นแค่ประโยคบอกเล่าค่ะเพราะก่อนจะพูดคือนางสั่งไปแล้วนี่คือสภาพคนสั่งของตอนหิวถามว่าหมดไหมเกลี้ยงกลับมาถึงห้องก็มานั่งดูวอลเลย์บอลกันถึงจะนอนดึกแต่หน้าเราห้ามโทรมเด็ดขาดตอนนี้พร้อมนอนแล้วค่ะบ๊ายบาย
มนุษย์ แค่ ตอน แป๊บ สลิป มาก บอก ซึ่ง ประ ทุก ไม่ กลับ เขา ภาร หมด แล้ว จะ มี มัน เจ และ ต่อ